สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรานะจ๊ะ Post Laser Disc นะฮะ
ผมชื่อเอ็มครับผมนักร้องนำนะครับ
ครับนักร้องที่หล่อที่สุดในหาดใหญ่จ้ะ
ชื่อพี่ไปนะครับไม่บอกชื่อด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ
อ่าฮะ
ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ
จ้ะมีอะไรบ้างจ๊ะ
ร้านโพสนะเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงนะวันที่สิบเอ็ดนะครับถูกต้องครับผม
บ่ายสามเลยนะฮะ พรุ่งนี้บ่ายสามนะฮะ
พรุ่งนี้บ่ายสามเรามาร่วมสนุกพวกเรานะครับ มีวงดนตรีถึงสองวงเนี่ยมีวง โพสแบนด์
แล้วก็ Color Guard ครับ
ถูกต้องมาร่วมสนุกพวกเราแล้ววันที่สองนี้เราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
นะครับ
ครับผม
ยาวกันไปทั้งคืนนะครับแน่นอนนะสงกรานต์ไม่เปื่อยไม่เลิกนะฮะ
ใช่ครับแน่นอน ถูกต้องครับตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านนะไปชมบรรยากาศภายในร้านนะตอนนี้ลูกค้าสนุกคึกคืนกันบ้างนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพาคุณไปชมกันดีกว่าว่าลูกค้าเป็นยังไงที่ในร้านนะครับ เชิญครับผม
พาไปดูเลยนะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ เชิญครับผม บรรยากาศภายในร้านนะครับ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไงบ้างคนเยอะขนาดไหนนะครับดูครับผม ดูรอบๆฮะ เชิญทุกท่านนะครับบรรยากาศนะฮะไปทางนู้นฮะ โย่ คนเยอะ เยอะมากๆครับผม คนเยอะมากๆครับผม ตามมาครับตามมา ลูกค้ามาเลยนะฮะมาเลเซียนะครับผมมาเลเซียนะครับ โอเค เอาตามมาต่อตามมาต่อ ด้านบนด้านบน ตามเรามา เรามาชมความสนุกกันด้านบนนะฮะ นี่นักร้องสาวนะครับนักร้องสาว สัญญาคุริงนะครับผมนักร้องสาวตัวเต็งของร้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศด้านหลังต่อนะจ๊ะ เย้ นี่ก็บรรยากาศบาเรเซียบายบายกล้องหน่อย Thank you thank you อ่ะ
I just want I want to get along. I'm so your best, those I just walk in while you yes, I look about the place. Should I check nice go along? Should I measure live again? If I not up for the second, you've been back to follow me. You wanna go, you can do just around, to show the world to the more.
Should want trying to hurry body be cold. I got all my love to give, and I got all my got to give, but I was right. I was right. โอ้โห สายเหลือง มาแต่ใด น้อง